ครับพูดถึงว่าในขณะเนี้ยสภาวะของน้ำในเขื่อนแม่กวงเห็นว่าเหลือประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยเรียกว่ามันจะเขาเรียกนะเข้าสภาวะใกล้จ่อวิกฤตบ้างไหมครับในการใช้น้ำในขณะนี้ครับ
ครับถ้าถ้าเทียบกับปริมาณของปีที่แล้วเนี่ยน้ำของเราเนี่ยตั้งแต่สิ้นเดือนพฤศจิกายนวันที่หนึ่งเนี่ยเรามีน้ำอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านซึ่งมากกว่าปีหกสามเพราะฉะนั้นเกษตรกรเองเนี่ย ก็มีข้อตกลงกับทางกรมชลประทานว่าจะขอปลูกข้าวนาปังโดยนะครับเอาน้ำเนี่ยเท่าเป็นตัวตั้งนะครับแล้วเขาจะยอมรับความเสี่ยงกันนะครับปัจจุบันเนี้ยน้ำณวันนี้เรามีอยู่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือห้าสิบแปดล้าน ซึ่งเราก็แบ่งการส่งน้ำเนี่ยเป็นรอบเวร เก้ารอบเวรส่งไปแล้วเจ็ด รอบเวรนะครับเพราะฉะนั้นเหลืออีกสองรอบเวร ก็คือสิ้นสุดเนี่ยเมื่อวันจะวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน นี้นะครับเราก็จะมีน้ำเนี่ยคาดการณ์ว่าน้ำที่อยู่ในอ่างเนี่ยประมาณสามสิบแปดล้าน แต่ผลจากการประเมินการส่งน้ำเนี่ย เราปริมาณน้ำเนี่ยเราประหยัดไปได้สองล้านดังนั้นโดยภาพรวมแล้วเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาเนี่ยเราจะมีน้ำอยู่ในอ่างประมาณสี่สิบล้านนะครับซึ่ง เราได้เตรียมพอเตรียมสำหรับในการปลูกพืช ในช่วงฤดูฝน นะครับให้กับชาวบ้านส่วนเรื่องน้ำการอุปโภคบริโภค ไม่ขาดแคลนยืนยันได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ย ชาวบ้านเองแล้วก็เกษตรกรเองเราก็ต้องช่วยกันประหยัดน้ำนะครับณตอนนี้ในส่วนเรื่องของอากาศที่ร้อนขึ้นเราได้มีการประเมินแล้วก็การรั่วซึมต่างๆนะครับคาดว่าน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอสำหรับปีนี้ นะครับทาง แม่กวงเองยืนยัน นะครับ